สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับมี mix สวยๆนะครับ มาทั้ง rack อีกแล้วครับท่าน ไปเปิดกันเลยครับ นี่ แค่ rack อย่างเดียวก็สวยสวยสุดๆแล้วนะครับ ขอวาง rack หน่อย โอ้โห อยู่ใน rack งามมากๆครับ mix นะครับยามาฮ่ารุ่น MG 16/6 FX ยอดฮิตยอดนิยมนะครับ ของใครหลายๆคนบอกแล้วว่าเสียงดีจริง ตัวนี้ของแท้แน่นอนดูหม้อแปลงก็รู้นะครับ จัดวางได้อย่างลงตัวงามมากๆนะครับ 16 ช่องครับ อย่างเคยทีเด็ดของเขาคือมี Equalizer กับเอฟเฟกแท้ให้นะครับเอฟเฟกฝังในก็จะเป็นของซูมเลยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ หลายหลายท่านก็เคยติดตามรุ่นนี้รีวิวไปหลายรอบมากแล้วนะครับ 10 ไมค์ mono นะครับ ตัวนี้ EQ 4 เม็ด aux 2 aux 1 เอฟเฟกไม่ต้องพูดนะความใหม่ถ้าอยู่ใน rack ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ใหม่มากๆเห็นไหมครับ สีสะท้อนกับกล้องสวยงามมากๆเลยอ่ะ ปุ่มนี้สวยเลยนะครับ นี่ดูหูคุณซื้อตัวนี้แล้วคุณได้ rack ด้วยนะครับ อย่ารอช้า เพราะตัวอีกตัวหนึ่งผมก็มีแต่ไม่มี rack มานะ รีวิวตัวที่มี rack มาก่อน ราคาก็แพงขึ้นกว่ากันนิดหน่อยนะจ๊ะน่ะดูไปเลย สวยนะครับ ถ้าผมบอกว่าสวยก็คือสวย งามก็คืองาม กล้องไม่หลอกตาคุณหรอกครับ กด HD ดูได้เลยนะครับ ความละเอียดสูงนะครับ นี่ ด้านหลังวิ้งวิ้งเลย เวลาจะใช้เราก็ดึงหม้อแปลงออกมานะครับ ไม่งั้นมันก็จะบังรูเสียบของเรานะครับ นี่ โอ้โห งามมากๆครับ ใครสนใจก็ติดต่อโทร 0823292891 นะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมในขนาดรีวิวยังคนโทรมาเลย โอเค ขอรับโทรศัพท์ก่อนครับ